ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะรีวิวตัวละครทั้งหมดนะครับ ยกเว้นสองตัวนี้ครับ ตัวที่เข้ามาใหม่แล้วก็โกโจนะครับทุกคน มาทุกคน สกิลที่ 1 นะครับ นี่เวลาใช้แบบไม่ชิดนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ตัดก่อนนะครับ แล้วนี่คือสกิล 1 ตอนใช้โดนใกล้ๆครับ นี่ครับ โอ้ แล้วนี่คือการต่อยธรรมดาครับ นี่ครับ นี่ครับ สกิล 2 สกิล 3 สกิล 4 ครับ สกิล 1 ตอนตายครับ ไม่ได้แปลกอะไรมาก แค่มันจะใหญ่ขึ้นเฉยๆ นี่ครับทุกคน นั่นแหละ ใหญ่ขึ้น ทุกคนนี่ครับ นี่คือสกิล 2 ตอนตายครับ ไม่ได้มีอะไรมาก อันนี้สกิล 4 ครับ อ่ะ ไม่โดน เอาใหม่ และนี่คือสกิล 3 นะครับทุกคน ยับ สกิล 3 ตูม แล้วก็สกิล ตูม นี่ รีวิวทีเดียวแล้วทุกคน มาทุกคน อัลติ อัลติทุกคน ตูม สกิล 1 เนี่ย ก็คือต้องย้อนกลับไปดูนะครับ เพราะว่าไม่ต้องใช้คน เริ่มด้วยสกิล 2 ทุกคน นี่ ปุ้ม เรียบร้อยทุกคน แตกหนึ่ง นี่เกิดใหม่ทุกคน มานี่ทุกคน สกิล 3 ทุกคน บอกกันยังไปจ้ะ นี่ครับ อะไร สกิลนี้แรงทุกคน ต่อไปเราใช้สกิลสุดท้าย นั่นแหละ แตกหนึ่ง นี่ครับ สกิล 4 นี่ครับ สกิล 4 เดี๋ยวคอยดู จอดทิศทาง อะไรนะ สี่นะครับ ปั๊บ ปุ๊บ ตูม นี่ มองขึ้นฟ้า วาร์ปขึ้น ก็เนี่ยทุกคน ปุ๊บ สกิลนี่ one shot นะครับทุกคน สกิล one shot ตูมหายตัวเลยทุกคนนั่นแหละ ต่อไปคิวของกาโร่ โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ไม่ ไม่สิ ก็ลองรีวิวกาโร่ต่อเลยนะครับลืม นี่ครับการต่อยครับ ก็ เปลี่ยนท่าตีแล้วก็มีแสงสีฟ้าออกมาครับ skill หนึ่งครับน้ำไหล นี่ครับพุ่งไปข้างหน้าต่อยรัวๆจังหวะสุดท้ายต่อยกระเด็นนะครับ นี่ครับ skill สองการจับทุ่ม ลากก็ทุ่ม skill สามครับ จับแล้วก็เหวี่ยงครับ skill สี่น่ะ มันจะเป็นการแบบแล้วกดแล้วมีคนมาตีแล้วมันก็จะทำ damage ครับ skill หนึ่งก็ตายครับ ก็นี่ครับ skill สองมันก็แค่จับมันก็เหมือนเดิมแค่วงกว้างขึ้น ก็ทำ damage แรงขึ้นแค่นั้นนะ นี่จะประมาณนี้ครับ นี่แล้วนี่คือตอนแปลงร่างครับ ชื่อทางล่าง นี่ครับแปลงร่างก็ประมาณนี้ครับ นั่นแหละทุกคน ผมไม่อยากเปิดเพลงมาเตะลิขสิทธิ์ เนี่ย skill หนึ่ง นี่ต่อยรัวๆแล้วก็จับทุ่มครับ skill สองปุ๊บทุ่มอย่างนี้ จับลงไปปุ๊บ skill สามครับ skill สี่นี่ครับปุ้มจะมีแบบนึงนะ skill สี่ คือตอนตายนะครับได้ดู นะครับ นี่ครับ ตูมนี่จับอุ๊บตูม อ๋อตีมาพอดีทุกคนโอเคไปคิวต่อไปเจนอสนะครับ ไปเลย นี่ครับเจนอส เจนอสเนี่ยก็ จะมีแขนไซบอร์กเพิ่มขึ้นมานะครับ แขนเหล็กนะทุกคน นี่การโจมตีครับ นั่นแหละทุกคน แล้วก็ชื่อ แล้วก็นี่ครับ การพุ่ง สองตัวนี้แล้วมันก็ ไซตามะก็จะแดชธรรมดาเหมือนเนี่ยเลย แต่จะไม่มีอะไรกาโร่เหมือนกัน แต่ก็จะมีแสงไฟฟ้าของกาโร่ ของเจเราก็จะแบบมีไฟตอนพุ่ง แล้วก็ จะมีไฟที่แขนที่เราพุ่งไว้ด้วย มาเริ่มกันที่ skill 1ครับ นี่แล้วเวลาใช้ skill มันก็จะ มีอย่างนี้ด้วย skill 1ครับ นี่ครับ ไม่โดน จะกระเด็น แล้วก็ skill นี้ครับชาร์จได้นะครับ ถ้าชาร์จเต็มแล้วมีคนบล็อกมันจะบล็อกไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราเปล่าเลยแล้วมีคนบล็อกอยู่ก็ประมาณนี้ และนี่ครับ skill นี้ก็บล็อกได้นะครับ พุ่งขึ้นไปแล้วก็บิด เหมือน skill ที่เจนอสนะครับเขาจะใช้กับไซตามะครับ ยังไม่โดนนู่น skill 1ต่อไปนะครับ จะประมาณนี้ครับ จึกตู้มนี่ครับสามารถใช้ skill ได้ ประมาณนี้ครับ แล้ว ก็ skill 2ก็เหมือนกันนะครับ กับ skill 3ที่เวลาตายก็จะโดนเผานะครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง นี่ แต่บอกไว้เลยนะครับว่าเจนอสเป็นตัวที่เกรียน นะครับ แต่ไม่เท่าโซนิก ซึ่งมันโกงมาก โซนิกอะทุกคน เอาเพื่อนโทรมาทุกคนตูม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นั่นแหละ แล้วก็ skill นี้ถ้าเราซ้ำไปอ่ะ เราสามารถใช้ skill ได้ต่อจนกว่าศพจะหาย นะครับ นี่ครับ และนี่คือ skill ต่อแปลงร่างครับ นี่ คนที่อยู่ ในรัศมีก็จะโดนผลักนะครับ นี่ครับ skill 1ฟ้าร้องครับ จะเป็นการหมุน ตัวแล้วก็เตะนะครับอ้าวไม่โดน แล้วที่ skill 2นะครับ พุ่งไปแบบนี้ตู้มอย่างนี้ แล้วก็นี่ครับ skill 3นะครับ ปืนใหญ่มืออาชีพ speed drift dropkick นะ skill 3เลย ก็ skill 4ครับเผา คนที่อยู่ใกล้น่ะจะ อย่างเงี้ยจะโดนแรงมากนะทุกคนเห็นไหม โดนเผา จะโดนแรงมาก คนที่อยู่ไกลน่ะแต่มันจะไม่ค่อยแรงมันจะ ไม่ได้แรงมากนี่ครับ ตู้ม นั่นแหละ เอาเด็ดชะเด็ดยาวโลน นั่นแหละทุกคน หมดคิวของเจนอดแล้วแต่ขอฆ่าก่อน มันเคี่ยวมานานละ มันเคี่ยวอะไรเหรอ ไม่ต้องใส่ผมมันเคี่ยวอะไร ก็คือ มันเคยทำผมตายเพราะว่า อะไรรู้ไหมก็ไม่ต้องถามทุกคนหรอกเพราะว่า มันเคยฆ่าผม ใช่แล้ว ไม่เคยทำผมตายก็เพราะ ผมจะฆ่าดัมมี่แล้วก็มีคนมารุมเร้าผมเพียบเลย แล้วก็ทำการฆ่าผมอย่างทรมาน เอือก ต่อไปนะครับ นี่ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดให้เล่นฟรี นี่ครับโซนิก สกิล และนี่คือการโจมตีครับ เตะสองฟันสองครั้งติ เตะสองครั้งนะครับ นี่คือการพุ่งครับ นี่ นี่ครับ ก็จะมี dash พุ่งอย่างนะ แต่เราฆ่าให้ตายก่อน skill ที่หนึ่งครับ ฟาดแฟลช ฟาแฟลช เนี่ยประมาณนี้ skill สองครับ เตะลมหมุนเนี่ยครับ ก็นี่ skill สามครับ กระจายนี่ครับ เอาเด็ดจาก เอาครับ skill สี่ครับ ระเบิดอะไรสักอย่างผมจะเรียกว่าดาวกระจายแล้วกันนะทุกคน นี่ครับ ปุ้ม ระเบิดอย่างนี้ได้มีสองแบบครับ อันนี้ก็เป็นแบบที่สองนะครับ เนี่ยครับ skill ทำไมเนี่ย เนี่ยครับ แล้วอีกแบบนึงครับ คือนี่ เนี่ย skill สี่ตอนตายจะโดนเผา skill สองนี่ประมาณนี้ แล้วก็นี่ครับการ dash นี่ dash ข้างครับ skill หนึ่งกับ skill สามเวลาฆ่าเราจะเป็นเหมือนกันครับ ตูม เอาแล้วดูเต็มเต็ม เนี่ย skill หนึ่งกับสามจะเหมือนกันนะครับ นี่ ประมาณนี้ ต่อไป ถ้าอีโวมีชื่อว่า คุณสามารถอีโวเห็นฉันได้ไหม ผมขอตัดไปตอนที่แปลงร่างเลยแล้วกันนะ เนี่ยทุกคนแปลงร่างนะครับ ถ้าแปลงร่างนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นไปที่แล้วเนี่ยครับ นี่ครับ ก็ skill หนึ่งครับ เดินเข้าไปถ้าโดนก็จะแทงรัวๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็แทง แล้วก็จะทิ่มแทงลงมาแล้วก็เตะไปนะครับ ส่วน skill สองเนี่ย นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ skill สังหาร กระโดดขึ้นไปแปลดาวกระจายภาษามันนะครับ skill สี่ครับ แยกร่างเป็นสี่แล้วก็พุ่งไปด้วยความเร็วสูงหลังจากนั้นก็จะระเบิดตัวอย่างเงี้ยครับ skill สองเวลาโดนครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ บางคนจะถามว่าผมทำยังไงถึงมันเป็นแบบนี้ ก็ผมกด skill หนึ่งสองใช่ไหมแล้วก็กดอีกทีหนึ่งจะเป็นการพุ่งอย่างนี้แล้วปกติอาจจะพุ่งแบบไกลๆก่อนนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตัวละครไซตามะกาโร่แล้วก็เจนอสแล้วก็โซนินะครับ ก็มีแค่นี้ครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีก็ ลาก่อนนะครับทุกคน bye bye เจอกันใหม่นะครับ Goodbye Goodbye.